คฤหาสน์ใหม่เจริญปุระยังไม่คิดแต่งงานใจป้ำขอควักเงินเป็นแสนๆให้คฤหาสน์ห้าสิบล้าน ใหม่เจริญปุระทนไม่ไหวโทรร้องไห้กับแม่ ใหม่เจริญปุระนักร้องสาวแนวร็อกเกอร์แนวหน้าของเมืองไทยหรือแม่ย้อย ในละครสุดฮิตกรงกรรมทางช่องสามที่มีบ้านพักตากอากาศสุดหรูที่หัวหิน มีทั้งสระว่ายน้ำและยังมองเห็นทะเลภูเขาใกล้ชิดธรรมชาติ บ้านพักตากอากาศของเธอนั้นวิวดีมากๆเลยแหละค่ะ ติดชายหาด ด้านหลังบ้านก็ได้ชมวิวทะเลและในยามเย็นก็ได้นั่งชมพระอาทิตย์ตกดิน ทุกวันหลังจากกลับบ้านที่ใหม่ตัดสินใจซื้อบ้านพักตากอากาศแห่งนี้ เพราะว่าอยากจะซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเอง ที่ทำงานในวงการบันเทิงมามากกว่า สามสิบ ปี เห็นว่ามีร้องไห้กลางฟาสต์ฟู้ดด้วย เมื่อ ห้า ปีที่แล้วเกิดอะไรขึ้น ใหม่ก็บอกว่าอ๋อที่ออกจากวงการใช่ไหมคะ คือใหม่รู้สึกว่ามันอิ่มตัว แบบไม่ต้องรอคนมาไล่เราไล่ตัวเองเนี่ยแหละ พี่รู้สึกว่าทำมาเยอะไม่เคยหยุดเลย อยากให้อะไรกับตัวเองจริงๆก็เลยบอกว่าพี่หนูหยุดหนึ่งปีได้ไหมไม่ได้หกเดือนก็ไม่ได้งั้นเราคงต้องหยุดตัวเองแล้ว ใหม่ก็บอกว่าใช่ใช่ก็นี่แหละจุดชนวนห้าปีคือแบบเหนื่อยมากเหนื่อยเจียนตายเหนื่อยสุดๆจากนั้นก็นั่งอยู่ที่พื้นแล้วก็โทรไปหาแม่บอกว่าแม่ไม่ไหวแล้วแม่มีที่มีแม่ขายที่มีอะไรก็ขายไปเราไม่ต้องทำงานแบบนี้อีกแล้วแม่คงช็อกเพราะว่าเป็นเสียงใหม่ที่กรีดร้องคือตอนนั้นเป็นคอนเสิร์ต ยี่สิบห้า ปีใหม่เจริญปุระเราเดินทางไปโทรหาแม่เพราะว่าไม่ไหวแล้วทานข้าวไปน้ำตาตกไปในชามก๋วยเตี๋ยวคือเหนื่อยมากๆแล้วอยู่ดีๆไปเป็นนักร้องได้ยังไงใหม่ก็บอกว่าก็ไปสมัครอีกก็ไป cast แต่เป็นการ cast ที่ค่อนข้าง วี ไอ พี นิดนึงก็คือมีหนังเรื่องหนึ่งที่เล่นอยู่ชื่อว่าไวร็อกเพลงร้อนจากนั้นบังเอิญไปเจอพี่เล็กบุษบาดาวเรืองสักพักคนก็เรียกไปไว้พี่เล็กหน่อยพี่เล็กก็เลยบอกว่าชอบร้องเพลงนะวันหลังถ้าอยากร้องเพลงมาหาพี่เราก็โทรไปนัดพี่เล็กก็ให้ไปเจอคุณไพบูลย์ดำรงชัยธรรมเราก็เปิดเพลงที่เตรียมมาให้ฟังเขาก็บอกว่าโอเคอยู่กับเราต้องเซ็นห้าปีนะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินนักร้องที่คร่ำวอดอยู่ในวงการบันเทิงมานานสำหรับใหม่เจริญปุระซึ่งหลังจากเจ้าตัวทำงานเก็บเงินมานานล่าสุดสาวใหม่ก็ได้มอบของขวัญชิ้นพิเศษให้กับตัวเองและครอบครัวได้การสร้างคฤหาสน์หลังใหม่ที่มีราคาเฉียดถึงห้าสิบล้านบาทและใหม่ก็ถือฤกษ์งามยามดีทำบุญบวงสรวงสวรรค์พระพิฆเนศพร้อมกับทำบุญขึ้นบ้านใหม่เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลงานนี้ทำเอาหลายคนเองเห็นตัวคฤหาสน์แล้วถึงกับเอ่ยปากเลยค่ะว่ายิ่งใหญ่อลังการมากเวอร์การแต่งงานนั้นไม่ใช่บทสรุปของทุกสิ่งรักหวานชื่นคบสาวหล่อ สิบเอ็ด ปียังไม่คิดแต่งงานฟุ้งอยู่แบบนี้ก็มีความสุขแล้วและเป็นอีกหนึ่งคนที่เส้นทางความรักเดินทางมาเป็นเวลากว่า สิบ ปีสำหรับนักร้องและนักแสดงสาวรุ่นใหญ่คุณภาพครับจอยังใหม่เจริญปุระที่คบหาดูใจกับแฟนสาวคนหล่อนิดมานานกว่า สิบเอ็ด ปีแล้วแถมดีกรีความหวานก็ยังคงเส้นคงวาด้วยล่ะค่ะ